ครับ สวัสดีครับ ตัวเลขก็แค่สถิติกลับมาพบ กับท่านผู้ชมอีกครั้ง กับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมื่อวาน เข้ากันรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษปกติ แต่ในส่วนของ วี ไอ พี หลุดนะครับ ก็เข้าไปทั้งสองฮานอย ก็ได้ค่าขนมกรุบกริบกันไปพอสมควรนะครับ ในส่วนของเลขเด่นวันนี้ก็จะมี Lucky Number ก็คือ หมายเลขเก้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่นรองก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเลขเด่นเลขเก้าก็จะมีทั้งหมด จับคู่กันแล้วก็ทั้งหมดแปดตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เลขเด่นรองแปดก็คือ มีแปดตัว แต่ในส่วนนี้ก็คือ เราก็จะมีชุดเน้นให้ สี่ตัวนะครับ ก็จะมี เก้าแปด เก้าเจ็ด แปดสี่ แปดเจ็ด แล้ววันนี้แถมไปให้ก็คือในส่วนของสามตัวนะฮะ สี่เก้าแปด สี่แปดสี่ สี่เก้าเจ็ด สี่แปดเจ็ด นะครับ อันนี้ขอย้ำนะฮะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง นะ แล้วในส่วน บุคคลไหน ที่ชอบในส่วนของการเสี่ยงโชค หรือชอบเลขตัวไหนก็นำไปเป็นแนวทางได้ แต่ ทางเราทางแอดมินไม่แนะนำนะครับ ให้ในส่วนของการเสี่ยงโชค ซึ่งมันมีโอกาสน้อย ให้เปลี่ยน mindset ใหม่เป็นการลงทุนนะครับ ลงทุนหมายถึงอาอาจจะซื้อมากตัวหน่อย ผลตอบรับน้อยลง แต่โอกาสที่จะได้รับ มันสูงกว่านะครับ ให้เปลี่ยน mindset เป็นในส่วนของการลงทุนซะมากกว่านะครับ แล้วในส่วนของ ตัวไหนมั่นใจค่อยเจาะค่อยฟันเข้าไปนะครับ ผมว่า แบบนี้มันจะแบบ ได้แบบยั่งยืนมากกว่า นะครับ ขอให้โชคดีครับทุกท่าน ใครชอบกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามไว้นะครับ มีวิดีโอใหม่มาคลิปใหม่มา ท่านจะได้เป็นผู้ชมท่านแรกนะครับผม ขอบคุณครับ